โอเคท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าที่หน้าเกมของ a c t e c สาวถ้ำนะครับผมอยู่กับแอป แอดวันคนเดิมนะครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของ แอดวัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ แอดวัน กันด้วยนะครับผมวันนี้ทุนมา เจ็ดพัน กว่านะท่านผู้ชมโอเคเกือบจะขึ้นหมื่นแล้ววันนี้จะขึ้น สิบเค ได้หรือเปล่านะครับทุนเยอะเราก็เล่นสไตล์แบบเหมือนเดิมอย่าไปรีบอย่าไปซีเรียสนะท่านผู้ชมถ้าเราเล่นแบบว่ารีบๆเดี๋ยวเราจะเจ็บเอานะครับผมโอเคจัดไปเน็ตแอดเป็นอะไรสงสัยวันนี้คงต้องมาแนวแบบว่าซื้อ free spin นะ free spin เดียวก็จะได้รู้เรื่องก็คือรู้ดำรู้แดงกันไปเลยนะครับโอเคมีสีเขียวไหมมีสีเขียวไหมรูปแบบไหนแกลงมาอีกโอเคอยากได้เขียวเต็มหน้าแล้วก็ซัดไปเต็มคาราเบลเก็บเวลอะท่านผู้ชมมา bet สามสิบก็คงไม่เยอะไปหรอกเพราะทุนเรามาหนาไงแอดไม่ชอบที่สุดเลยอะเวลามันเปลี่ยนตัวแล้วแล้วมันเปลี่ยนเป็นตัวเดิมมันจะเปลี่ยนเพื่ออะแอดถามจริงๆว่ามันจะเปลี่ยนเพื่อถ้ามาเงียบๆแบบนี้บอกไว้เลยว่าไม่ต้องมาอยู่ตรงนั้นแหละโอเคหน้าฟ้าไม่ลงนะรายการจ่ายอาจจะไม่ดีหน่อยนะรู้สึกแอดรู้ความรู้สึกนะหน้าทองถ้ามาได้ก็คือแบบว่าเต็มแม็กไปเลยนะแต่มันคงยากเพราะมันเป็นรายการจ่ายที่แพงที่สุดในแอคเทคสาวทำดอกนี้ได้ลุ้นฟรีเกมงั้นก็กดเลยละกันปังตัวเดียวโอเคยังมีลุ้นชึบชึบชึบปึ้งยังมีลุ้นยังมีลุ้นยังไงก็ต้องเข้าอ่ะชึบชึบปึ้งหน้าฟ้าอีกดอกหนึ่งชึบเอช่องแรกเอช่องแรกอุ้ยโอเคนึกว่าจะไม่ลงมาและของฟรี bet ห้าเอ้ย bet สามสิบดิ bet สามสิบได้เท่าไหร่ในฟรีเกมเราก็ต้องมาดูกันต่อนะว่ามันจะจ่ายให้สวยๆหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นฟรีเกลือเพราะมันเข้าไวมากเลยอะแต่จริงๆถ้ามันเข้าไวก็ถือว่าเกมมันกำลังจะมาไงหรือเปล่า <laughs> จัดไปอย่าให้เสียชื่อแอดพีเขานะนั่นไงมันจะทำแอดละ ดอกสุดท้ายแฟนสวยว่าวทุกดอกระเบิดทุกไม้ แล้วก็มีไหลอีกหรือเปล่า นั่นแหละถ้าเคมาก็คือเมื่อกี้อย่างน้อยก็ยังได้เต็มแม็ก แต่ฟรีเกม bet สามสิบมันเพิ่งจะแจกแค่แปดร้อยอ่ะ แต่คือมันจะเอายังไง bet สี่สิบต้องช่วยชีวิตอ่ะ bet สี่สิบสู้แอดก็สู้นะ มาแค่สามตัวมะ แอดซื้อไปเลยอ่ะ bet สามสิบพันห้าท่านผู้ชม ดอกซื้อกับดอกฟรี ดูดิว่ามันจะต่างกันยังไง อะไรสักเท่าไหร่นะ ก็ขอให้มันมีส่วนต่างสักน้อยหนึ่ง โอเค เคช่องแรก ไม่มีต่อ ลายก็ไม่มีจ่ายนะครับผม โอเค รูปแบบ A ขอเขียวช่องแรกแบบพ้นๆ ไม่มีรายจ่าย วายมาไม่ตรง รายจ่ายมันเลยอ่ะ บางทีเราก็ทอนนะ ที่จริงเองควรแบบว่าจ่ายแบบสวยๆให้ค่าหน่อยละกัน นี่ไง โอ้โห ดอกซื้อ น้อยก็ดอกฟรีอีกอ่ะท่านผู้ชม มา สามตัว นึกว่าจะเข้าอ่ะนะ ธรรมดาท่านผู้ชมสาวถ้ำเหลี่ยมจัดเหลี่ยมแบบเหลี่ยมจริงๆ ไม่มีอะไรผสมเลยคือแบบว่า อื้อหือ เจ้าพ่อแห่งการเหลี่ยมเลยท่านผู้ชม ถ้าใครเล่นสาวถ้ำอยู่ประจำก็น่าจะรู้เนาะว่ามันแบบสุดยอดมาก ขอหน้าฟ้าได้หรือเปล่า หน้าฟ้ามันยังไม่ให้เลยอ่ะ โอเค มา มา ขอไปเลยแล้วกัน โอเค สิบรอบหมุน bet ห้าสิบแอดซื้อนะ หวังว่ามันจะจ่ายนะ ไม่จ่ายก็คือแบบว่า โอ้โห แปดพันแอดหายไปเกลี้ยงเลย โอ้โห ดอกที่สามไม่จ่าย ใจเราก็เริ่มหวั่นแล้วอะ หวั่นแล้วอะ เออ เออ เดี๋ยวจอได้พังเดี๋ยว เออ โอเค โอ้โห เปลี่ยนเป็นลายที่ไม่มีจ่าย โอเค แอดรู้ชะตากรรมแล้ว เรียบร้อย โรงเรียนจีนเลยนะผู้ชม โอ้โห สองร้อยบาท ไปสองพันห้า มันต้องการอะไรเนี่ย ฮะ เหลือจะเชื่อรายการจ่ายของมันเลยอะ รูปแบบ S หน้าทองมา เออ ทองฟ้ามาให้หมดอะ หน้าแพงๆอะ แอดต้องการอะ โอเค โอเค ไม่มีไหลอะ โอเค เราควรชิ่งเราควรหนีแล้วแหละ มันก็คงไม่แจกให้อะไรเราให้เราละ มึงไป ดูทรงไม่น่ามีอะไรคุณผู้ชม โอเค ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ และเจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับผม